ไขข้อสงสัยเกี่ยวกับการทำธุรกิจ หรือปัญหาเกี่ยวกับการใช้งานแอปพลิเคชัน Droprich เรารวบรวมคำตอบวิธีการแก้ไขมาไว้ที่นี่แล้ว มีอะไรใหม่เราไปดูกันเลย กดที่หน้าบัญชี เลื่อนหน้าจอไปที่ส่วนของการตั้งค่าแอปพลิเคชัน เลือกติดต่อเรา จะมีเมนูคำถามที่พบบ่อยแบ่งเป็นหมวดต่างๆ เริ่มตั้งแต่วิธีการติดตั้งแอปพลิเคชัน วิดีโอสอนวิธีการใช้งาน การสั่งซื้อสินค้า ไปจนถึงแนวทางในการทำธุรกิจกับ Droprich เพียงแค่ผู้ใช้งานเลือกหมวดที่ต้องการ จากนั้นเลือกหัวข้อที่สนใจ และทำการคลิกบนภาพเพื่ออ่านบทความ จากนั้นจะเข้าสู่เว็บไซต์ จะมีบทความเนื้อหาและข้อมูลคำตอบที่ Droprich เตรียมไว้ให้อย่างถูกต้อง เข้าใจง่ายและตรงประเด็น คำตอบที่เรารวบรวมมาให้ทั้งหมด เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจากข้อสงสัย หรือปัญหาของสมาชิกที่ใช้งานแอปพลิเคชัน Droprich ซึ่งจะช่วยให้ผู้ใช้งานได้รับคำตอบที่อยากรู้ได้เลยทันที เข้าถึงข้อมูลเหล่านั้นได้โดยง่าย และสามารถช่วยให้เข้าใจสินค้าหรือบริการมากขึ้น หากผู้ใช้งานมีข้อสงสัยหรือต้องการสอบถามรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อตามช่องทางดังนี้ค่ะ